ก่อนอื่นคงจะแนะนำให้รู้จักก่อนครับว่า เยื่อบุโพรงจมูกมันคืออะไรนะฮะ ทุกคนจะมีเยื่อบุโพรงจมูกอยู่ในจมูกเราหมดทุกคนเลย ทีนี้หน้าที่ของมันนี่คือว่ามันมีหน้าที่ในการแลกเปลี่ยน ให้อากาศจากภายนอกเข้าไปหาในโพรงจมูกเราเนี่ยมีอุณหภูมิที่อุ่นขึ้น แล้วก็มีความชื้นที่มากขึ้นนะครับแต่ในคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องโพรงจมูกอักเสบเรื้อรังเนี่ยเยื่อบุโพรงจมูกอันนี้จะมีขนาดโตกว่าปกติ นะฮะ อาจจะนึกภาพให้เห็นว่าเวลาเราเป็นหวัดเนี่ยเยื่อบุโพรงจมูกมันจะบวมมากขึ้นก็เลยเกิดอาการคัดจมูกเกิดขึ้นเมื่อหวัดเราหายเยื่อบุโพรงจมูกแฟบลงไปเราก็หายใจเป็นปกติ แต่คนไข้ที่เป็นภูมิแพ้หรือโพรงจมูกอักเสบเรื้อรังเนี่ยเยื่อบุโพรงจมูกต่างๆเหล่านี้เนี่ยกลับโต แต่ไม่ยอมที่จะยุบลงไป ทำให้เกิดปัญหาเรื่องคัดจมูกเกิดขึ้นก็เลยเป็นที่มาของการที่ว่าเราจะ ผ่าตัดเล็กเพื่อจะทำให้เยื่อบุโพรงจมูกลดลงแล้วก็ทำให้หายใจได้สบายขึ้นนะครับเราก็ใช้วิธีว่าจะใช้เครื่องมือพิเศษที่เป็นเข็มเล็กๆนะฮะ ซึ่งมันสามารถจะสร้างพลังงานความร้อนเนี่ยจากคลื่นวิทยุ จี้ลงไปในบริเวณเยื่อบุโพรงจมูกต่างๆเหล่านี้ เพื่อให้เกิดการหดตัวลงของเยื่อบุโพรงจมูกเกิดขึ้นและให้มันเล็กลงนะครับ เพื่อจะให้จมูกเราโล่งขึ้น อันนี้ก็เป็นตัวเครื่องซึ่งจะเป็นเครื่องอัตโนมัติในการที่จะปล่อยพลังงาน แล้วก็หยุดพลังงานนะฮะโดยที่ให้เกิดความบาดเจ็บ ข้างเคียงต่อเยื่อบุที่เราไม่ต้องการเนี่ยให้น้อยที่สุดเพื่อทำให้หลังผ่าตัดโอกาสเกิดสะเก็ดต่ำที่สุด ซึ่งไอเดียมันคือว่าเราจะใช้เข็มเล็กๆนะฮะแล้วก็ทำให้ปลายมันร้อนขึ้นแล้วก็ จิ้มลงไปในเยื่อบุโพรงจมูกให้เกิดความร้อนเกิดขึ้นโดยที่เข็มเนี่ยก็จะเป็นเข็มชนิดเข็มคู่อย่างเงี้ยนะครับผมเข็มคู่อย่างนี้ซึ่งแต่ละครั้งที่เราจี้เข้าไปเนี่ยก็จะได้2จุด อีกอย่างหนึ่งคือว่าเวลาเราทำผ่าตัดในโพรงจมูกต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราก็ทำผ่าตัดโดยที่ ทำผ่าตัดผ่านกล้องนะครับซึ่งเราจะมีทั้ง2จอด้านหลังอันนั้นนะครับเพื่อจะทำให้การผ่าตัดเข้าถึงได้ทุกๆจุดในโพรงจมูกอย่างชัดเจนนะครับทั้งในแง่ของการผ่าตัดเองและการห้ามเลือดนะครับ ในท้ายที่สุดนะครับผมว่าการรักษาภูมิแพ้นั้นก็มีอยู่หลายๆแบบนะครับจะเป็นการทานยาการพ่นจมูกแล้วก็การใช้การผ่าตัดเล็กช่วยอย่างไรก็ตามเนี่ยการดูแลตัวเองเช่นออกกำลังกายพักผ่อนเต็มที่ก็เป็นการรักษาหลักรวมถึงการเลี่ยงสิ่งที่เราแพ้ อย่างไรแล้วแต่เนี่ย ทำทุกอย่างดีแล้วแต่ว่ายังคงมีปัญหาอยู่กระทบต่อการเรียนการนอนการทำงานต่างๆการผ่าตัดก็จะเป็นทางออกที่ดีอันหนึ่ง ซึ่งทางแผนกคอจมูกของเราเนี่ยก็มีทีมแพทย์ในการดูแลรักษาและการปรึกษา ในการทำผ่าตัดเล็กต่างๆเหล่านี้ ท่านสนใจก็สามารถเข้ามาติดต่อแล้วก็ปรึกษาได้ ครับ